นี่แหละรสชาติของการมาออกหมายนะครับ เราต้องหาเองนะแล้วก็ทำกินกันเองแบบนี้มันอร่อยมันมีความสุขตรงนี้แหละพี่น้องเลยลาบเหนียว
กินเอง นี่ เดี๋ยวเขาเขาจะเชื่อไหมว่าเหนียวไม่เหนียว
อืมเดี๋ยวจะบันใส่
เดี๋ยว
<laughs> บันใส่ข้างฝาให้ดูดิ
ขอโทษนะ นี่นี่นี่เอานี่ไหมเอานี่ไหม
เออ เออ
ผลย้ายระดับที่สอง
ไป <laughs> ของแท้
แก้ว
นี่แหละบรรยากาศพี่น้องเอ้ย มากันหลายๆคนหาอยู่หากิน ถึงจะเหนื่อยแต่ก็มีความสุขสุดยอดแล้วนะสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้เอกไดวิ่งอยู่ที่เขื่อนอะไรนะเขื่อนศรีนครินทร์นะครับจังหวัดกาญจนบุรี เดี๋ยววันนี้จะพาพี่น้องไปดำดิ่งยิงปลาที่เขื่อนศรีบ้างนะครับหลายๆท่านก็อยากเจอคลิปอยากเห็นคลิปนะครับอยากเห็นคลิปที่ว่ามาดำน้ำยิงปลาที่เขื่อนศรีเดี๋ยววันนี้เอกไดวิ่งจัดให้นะครับเต็มระบบนะเมื่อวานนี้ลองไปเทสดูแล้วนะครับก็พอได้ปลากินอยู่แต่หายากนิดหน่อยนึงนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กำลังใจกันครับ จัดไปพี่น้อง
ก่อนลงหมายก็ลืมเอาที่ขึ้นปืนไปซะงั้นนะครับ วันนี้ก็เลยต้องใช้มือเปล่านะครับ จับเงี่ยงมันแล้วก็ดันลงเอาแบบนี้เอานะครับ จะเป็นยังไงก็คอยลุ้นดูให้กำลังใจกันครับพี่น้อง อันนี้ก็ดำลงไปทีแรกๆนะครับ ตรงนี้น้ำค่อนข้างจะใสนะครับ แต่ว่าน้ำไม่ลึกนะครับ ก็ผมดำแหวก ป่าเขาเรียกอะไร ป่าผือหรือป่าอะไรสักอย่างเนี่ย ต้นเหมือนต้นผือ แต่ว่าดูสังเกตดูแล้วมันน่าจะไม่ค่อยมีป่านะครับ เพราะว่า มันเป็นขี้ ขี้อะไรนะ ขี้เถ้า ขี้ ขี้ตะไคร่น้ำจับต้นไม้แบบนี้เต็มหมดเลยนะครับ ถ้าปลามีนะมันวิ่งเล่นไปวิ่งเล่นมาตะไคร่จะ ไม่จับต้นไม้แบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อสังเกตนะครับ ในการดำน้ำยิงปลานะครับ ผมก็พยายามดำไล่นะครับ ดำไล่จาก น้ำตื้นไปนะครับ ว่าจะมีตัวไหมนะครับ ครั้งแรกในการมาดำที่เขื่อนศรีนะครับ หมายไหนที่เป็นครั้งแรกก็จะยากนิดนึงนะครับ เราก็ต้อง ดำสำรวจดำไล่ดูปลาว่ามันปลามันจะอยู่ลึกขนาดไหน อยู่ตื้นอยู่ลึก เรารอ จะต้องไล่ดูเอานะครับ จังหวะนี้ดำมาเจอ ตอไม้ใหญ่นะครับ ผมก็ มานอนอยู่บนขอนไม้แบบนี้รอมันนะครับ เผื่อมี ปลาอะไรลอยผ่านมาดูบ้างนะครับ ดำลงมาลึกๆน้ำไม่ค่อยใสนะครับ มันจะออกแดงๆหน่อย แต่ก็พอมองเห็นนะครับ ถือว่ายิงได้อยู่นะครับ ระยะนี้ รอแล้วก็ไม่มีอะไรก็ขึ้นหายใจเหมือนเดิมครับ แล้วก็พักหายเหนื่อยแล้วก็ดำลงมาใหม่ครับผม จังหวะนี้ผมดำน้ำลึกประมาณสักสี่เมตรถึงห้าเมตรได้นะครับ ดำลงมา รู้สึกว่าตรงนี้จะมีรอยเล่นของปลานะครับ ที่ว่ามีแปลน แปลนเอิดเติดอยู่ตรงนี้เมื่อกี้นะครับ รอยเล่นของปลานะ อันนี้ก็เราสังเกตดูได้นะครับ แล้วก็จะมีขี้ปลาด้วยนะครับ อ่า อันนี้ก็ค่อยๆไหลมานะครับ ตามช่องสาหร่าย จะมีปลากระสูบ ว่ายผ่านไปผ่านมาแต่ว่าตัวไม่ใหญ่แล้วก็ไม่ค่อยเยอะนะครับ หมายนี้ไม่เหมือน เมื่อวานที่ว่าไปดำอีกฝั่งหนึ่ง ตรงนู้นกระสูบเยอะเป็นฝูงเลย ลุ้นดูกันนะว่าจะมีปลาเข้าหรือเปล่านะ ผมก็นอนรอนิ่งๆนะ นะครับ มีแต่ปลากระสูบนะครับ ลอยไปลอยมา จังหวะนี้อึดนี้ไม่เข้านะ ก็ขึ้นหายใจนะครับ แล้วก็ผมก็ดำลงมาอีกครั้งนึงนะครับ แต่ว่าไม่ได้เปิดกล้องนะ แล้วก็ได้ปลานะครับ เป็นปลานิลตัวแรกนะครับ นี่เลย เสียดายไม่ได้เปิดกล้องนะครับ
ปลานิลตัวแรกของเขื่อนศรี
ลุยกันต่อไปครับ คราวนี้รู้แล้วว่าปลามันอยู่ลึกนะครับ อันนี้ผมดิ่งลึกอย่างเดียวนะครับ น้ำประมาณ สี่ถึงห้า เมตรนะครับ นี่ครับ ดำไปจะมีขี้ปลาเนี่ยครับ เห็นไหม เห็นขี้ปลาไหมครับ ขี้ปลามันอยู่บนสาหร่ายนะฮะ ดำลงไปผมได้ ทำเลที่ผมจะพอซุ่มมันนะครับ เป็นช่องว่างอยู่ด้านหน้า แล้วผมก็ซ่อนตัวอยู่ใน ป่าสาหร่าย แล้วทำเสียงอึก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 อย่างนี้นะครับ เสียงอึกอึกที่ได้ยินเมื่อกี้คือเสียงที่ผมทำเรียกปลานะครับ แล้วก็นอนรอมันนะครับ ถ้ามีตัวนี้เข้าแน่นอนนะครับ เขื่อนนี้เขาก็บอกให้มาทำคลิปนะครับ แล้วก็เรียกปลาทำเสียงอึกอึกแบบนี้นะครับ อ่า นี้ดูจังหวะนี้นะครับ ผมทำเสียงอึกอึกอึกเรียกปลานะครับ ดูว่ามันเข้าหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ ปลานิลนะครับลอยเข้ามาบนหัวอย่างนี้เลยนะครับ สังเกตดูตอนแรกไม่เห็นนะ มันบังสาหร่ายตรงนี้นะครับ จังหวะที่ปลาเอี้ยวตัวออกไป ผมเพิ่งเห็นปลานะครับ มันเข้าอยู่นะครับ ใช้เสียงเรียกปลา ใช้ได้ผลครับ เขื่อนศรีนครินทร์ จัดไปครับพี่น้อง
เห็นไหมปลามันเข้าแบบ เข้ายากน้ำมันมองไม่ค่อยเห็น จัดไว้ครับ
หลังจากที่เก็บปลาเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ดำกันต่อไปครับ แนวเดิมครับ ระยะน้ำลึกประมาณ สี่เมตร สามเมตร สี่เมตร ห้าเมตร ระยะนี้นะครับ ผมก็ ดำเหมือนเดิมนั่นแหละ ดำลงไปแล้วก็หาช่อง หาช่องที่ เราคิดว่าปลามันน่าจะมาหาเราช่องนี้ช่องนี้อย่างเงี้ย เราก็เล็งปืนรอนะครับ แล้วก็ทำเสียงแล้วก็นอนรอมันนะครับ ลุ้นดูกันครับ นี่ฮะ ปลากระสูบใหญ่นะครับ ตัวนี้ไซส์สวยเลยนะครับ ครึ่งกิโลได้นะ ตัวนี้ตัวใหญ่ ตั้งแต่ที่ดำมานี่เพิ่งเห็นตัวนี้ตัวใหญ่นะครับ ผมก็เล็งนะครับ จะยิงนะครับ แต่ว่า ว่ายผ่านไปนะครับ ผมก็กะว่าให้มันวนกลับมาอีกรอบนี้เดี๋ยวผมจัดแน่นอนครับ ปึ๊บ มาเล็งใส่ เอาหันออกไปไม่ทันยิงนะครับ และทันใดนั้นนะครับ จังหวะนี้นะครับ ปลานิลครับ มาทางซ้ายมือบนนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ บับเข้าให้ ไม่เหลือครับ โอ้โห ถ้าใจร้อนยิงกระสูบไปนี่ไม่ได้ปลานิลตัวนี้แน่นอนนะครับ เนี่ยเข้ามาแบบนิ่งๆเลยนะครับ นี่ครับ ไม่เหลือครับแบบนี้ครับ จัดไปครับพี่น้อง หมานแล้ววันนี้สองแต้ม สามแต้ม
เขื่อนศรีของเราหวานเจี๊ยบ
เก็บปลาเรียบร้อยผมก็ดำต่อครับ มาลุ้นดูกันนะว่าจะเจอปลาอะไรนะครับ ทำเสียงเรียกปลาเหมือนเดิมครับ เรารู้ว่าเราทำเสียงเรียกปลาแล้วปลามันเข้าหมายนี้มันก็ ใช้ได้เราก็ทำเหมือนเดิมนะครับ แต่บางที่มันก็ไม่เข้านะ เพราะว่ามันเคยเคยโดนเขามาทำเสียงแบบนี้บ่อยแล้ว มันก็จะรู้ว่าไอ้เสียงแบบนี้อันตราย มันก็เลยไม่เข้ามาหานะครับ อันนี้ถือว่ายังเรียกปลาเข้าหาเราได้อยู่นะครับ ผมก็นอนรอนิ่งๆนะครับ แล้วก็มีปลากระสูบ แล้วก็เจอนี่เห็นไหมครับ หมอบัตเตอร์นะ ซ้ายมือผมนะข้างล่างนะครับ แต่ตัวมันไม่ใหญ่เลยนะครับ ปลาปลาหมอบัตเตอร์ที่เจอสองวันที่ดำเนี่ย มีแต่ตัวเล็กๆนะครับ ตัวลายๆอย่างเงี้ย ถ้าเจอไซส์ประมาณฝ่ามืออย่างเงี้ยก็จะพอยิงอยู่นะครับ เนี่ยเห็นไหมซ้ายมือตัวลายๆ ตัวนิดเดียว จังหวะนี้ดำลงมาตรงนี้มีขี้ปลาด้วยนะครับ ตรงนี้มีลุ้นปลานิลอยู่นะครับ ผมว่าทำเสียงอึกอึกอึกแล้วผมก็ นอนรอมันนะครับ ทำเสียงอึกอึกอึกเนี่ย อ่า มันเป็นการเรียกปลาอีกชนิดหนึ่งนะครับ มันสามารถเรียกปลาได้หลายชนิดเลยนะ คือปลาตัวไหนที่มันสงสัยอ่ะ มันจะเข้ามาตามเสียงที่มันได้ยินนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคในการดำน้ำยิงปลา แล้วก็เรียกปลาให้เข้ามาหาเรานะครับ สังเกตดูครับ เห็นปลาไหมครับ น่าจะเป็นปลานิลนะครับ ผมมองไม่เห็นนะตอนนี้ น้ำมันไม่ค่อยใสนะ ออกไปแล้วนะครับ หนึ่งตัวนะครับ จะมีอีกตัวหนึ่งอยู่ทางซ้ายมือนะครับ ไม่เห็นปลานะครับ พอปลาเริ่มขยับตัวนะ ผมถึงเห็นนะครับนี่ครับ แล้วผมก็ลั่นไปนะครับ ไม่โดนนะครับ โอ้ย น้ำไม่ใสเลย มองยากมากนะครับ
พอแล้วนะครับพี่น้อง น้ำไม่ค่อยใส ดำน้ำหาปลายากมากเลย อึดอัด ปลาก็ไม่ค่อยมี พอได้ปลากับข้าววันนี้ เมื่อวานนี้ลองดำดูก็ได้แต่ปลาชะโด วันนี้เจอปลานิลนะครับ พอได้ปลากับข้าวพอแล้ว ได้กับข้าวแล้ววันนี้ ให้ดูผลงานเราดิ ไปยกปลาโชว์หน่อยครับ นี่นะครับ ปลานิล ใสสวย สามตัว นี่โบโบ้อย่างนี้เลย ยอด มือนี้โบฮาดมือเนี่ย ได้สามตัว
ใหญ่
ได้กับข้าว กับแพรเอา
เจ้า
แก้ว เดี๋ยวไปทำกับข้าวกินครับครับ พอละ เอาแค่ได้กับข้าว พอได้รู้รสชาติของการดำปลาเขื่อนศรีนครินทร์เราไม่อดตายแล้วนะครับ วันนี้เรามีกับข้าวแล้วนะครับ <laughs> ทีมงานนี่มาแล้วไม่เตรียมอะไรมาเลยนะ มาหากับแก้มมาหากับคงกับข้าวด้านหน้านะ เมื่อวานนี้ปลาไม่กินเบ็ดดำก็ไม่ค่อยได้ วานนี้ได้ปลาโดก็พอได้ปลาจุ่ม วันนี้ได้ปลานิลนะครับ วันนี้จัดไปครับ ใช้สวยๆนะครับ ปลานิลเขื่อนศรี โบโบ้เลยครับนี่ รุ่นเดียวกันหมดเลย สามตัว แก้ว ทำเสียงเรียกมันเข้านะปลานิลดำลงไปแล้วก็ทำเสียง แล้วก็นอนรอสักพักจะเข้า แต่น้ำไม่ใสมองยาก จัดไป เดี๋ยวเรา เมนูเด็ดนะวันนี้ทำอะไรเดี๋ยวคอยติดตามดูกันนะครับพี่น้อง จัดไป เล่นน้ำขึ้นมาหิวข้าว กินกุนเชียงกันก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้พ่อควากำลัง ทำกับข้าวกันอยู่ยังไม่เสร็จนะ นี่ก็จะเป็นหมอบัตเตอร์ทอดน้ำปลาให้เด็กๆเขา นะแล้ววันนี้ก็กำลังทำปลาอยู่ครับ นะครับ
ตัวแรกของ
นี่ปลานิลใหญ่ ผลงานนำยิงนะครับ <laughs> พอได้ปลากินครับวันนี้ จัดไปครับพี่น้อง
ผลงาน
ลาบเนี่ยมื้อนี้มีเมนูยังก่อน
ลาบ
ลาบครับยัง
ลาบทอดน้ำปลาแล้วก
เอ็อ
ไอ้ ต้ม
โอ้จัดไปเต็มชุดไอใน
เต็มซุปเลยมื้อนี้นะ ลาบก็เอาแต่ชิ้นเลยเอาแต่ชิ้นสั้นเลยห่างหองมาเอาเลยมันกลางไล่
<laughs> เออ เหมาะ <laughs> เนี่ย
กินแบบบุฟเฟ่เลยมื้อนี้นะ
เออ มื้อนี้มีลาบมีโชคมื้อนี้
วันที่หนึ่ง
<laughs> เออ ต้มปลานิลของเรานะพี่น้องสุดเด็ดเชฟแบ็กบอกมาว่าอะไรนะ
ต้องมีพริกทอด
พริกแห้งคั่วทอด โรยหน้านะครับเอาจะมาบังไฟทำไมนะลูกชายพ่อเนี่ย <laughs> นี่ครับโรยเข้าไป
งานมือ
นี่แหละรสชาติของการมาออกหมายนะครับ เราต้องหาเองนะแล้วก็ทำกินกันเองแบบนี้มันอร่อยมันมีความสุขตรงนี้แหละพี่น้องเลยอันนี้ก็
กินเอง นี่ อันนี้ ลาบปลาลาบเหนียว
ลาบปลาครับลาบเหนียวปลานิลนะครับใส่ข้าวคั่วเข้าไป ข้าวแขวใส่แล้วเนี่ยซอยซอยน้ำกันเนาะ
นี่เลยนะเตรียมหอมหมดแล้วให้เราคนให้เข้ากันก่อน
เนี่ย ผักเผือกเตรียมไว้หมดแล้วนะครับเนี่ย ลาบเหนียว
เดี๋ยวเขาเขาจะเชื่อไหมว่าเหนียวไม่เหนียว
อืมเดี๋ยวจะบันใส่
เดี๋ยว
<laughs> บันใส่ข้างฝาให้ดูดิ
ขอโทษนะ นี่นี่นี่เอานี่ไหมเอานี่ไหม
เออ เออ
ผลย้ายลำดับที่สอง
ไป ของแท้
แก้วของแท้มันต้องอย่างนี้ชิมดูดิฮอตกินได้ไหม
เนี่ย ลาบเหนียว อันนี้ทดสอบความเหนียวติดตึกเลย
โอ้ ของจริง
ของแท้ครับ
เอาหน้าหักเลย เหนียวไม่เหนียวอ่ะ
ผมเหนียวเลย ผมเหนียวของมันอ่ะฮักเลยก็
เออ เออ เอา
เหนียวจริงไหม
นี่แหละบรรยากาศอยู่แพพี่น้อง
โอ้เหนียวจริงไหม
โอ้สุดยอดสุดยอดของเรา
ดี
มาถึงเวลาแล้วครับทำตั้งนานเสร็จแล้วแล้วก็
เนี่ย ผมแบ่งไว้นี่ละลาบดิบอ่ะ
มากินข้าวครับ ต้มยำหัวปลาแล้วก็
นี่ยังไม่มีของเจ้าของนะ
ลาบเหนียว นะ
มา
อย่างนี้แหละ
ผักกลับเป็นกะละมังนะครับ
น้ำ
พี่น้อง
ไปข่าวได้ไหม
นี่แหละเดี๋ยวเรากินข้าวกันครับ
ถ้าสว่างก็
นี่แหละบรรยากาศพี่น้องเอ้ย
โอ้ยไปเรียกชนีนะ
มากันหลายๆคนหาอยู่หากิน
เพราะลาบยังไม่มีไฟ
ถึงจะเหนื่อยแต่ก็มีความสุขสุดยอดแล้วนะ
ขั้วไปแล้ว
จัดไปครับ
สายมันถึงดึงเอา อร่อยมากเลยสุดยอด ยังกินอร่อยดี
มีลาบสุกกินกันหลายๆคนเนี่ยอร่อยมาก
ชอบลาบดิบผมชอบกิน โดนเลยเนี่ยกับข้าวผมเมื่อกลางวันอ่ะ